สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับ วันนี้มาดูพี่ตรีทดสอบโดรนนะครับที่สนามบินเครื่องบินเล็กมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้พี่ตรีจะแบกน้ำขึ้นไป2ขวดนะครับ น้ำหนักโดยรวมตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ5กิโลกรัมนะครับเฉพาะน้ำเนี่ยน้ำหนัก3กิโลนะครับ2ขวด ส่วนลำนี้ใช้แบตเตอรี่6เซลล์นะครับน้ำหนักของแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ9ขีดนะครับที่เหลือก็เป็นน้ำหนักของโดรนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะแบกได้หรือเปล่าเนาะ ไฟนี้เป็นไฟแรกของพี่เขานะครับ นี่ครับวิทยุพี่เขาโมเองเลยนะครับ จะแบบล้ำๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาลองชมกันครับ อุ้ย
ไหวเว้ยเฮ้ย สบายเลย
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการบิน First Flight ครั้งแรกของการแบกน้ำหนัก3กิโลกรัมนะครับ วันนี้ไงก็ต้องขอบคุณพี่ตีด้วยนะครับที่มาบินโดรนให้พวกเราได้ชมกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ